สวัสดีครับพบกับผมหนึ่งขลุ่ยบรรเลงนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมารีวิวขลุ่ยไม้ประดู่ลายเสือนะครับคีย์ C นะฮะสำหรับขลุ่ยไม้ประดู่ลายเสือเหล่านี้นะครับเป็นงานที่มีลวดลายที่สวยงามท่านใดสนใจนะครับ ฟังรีวิวให้จบแล้วก็สั่งซื้อมาทางช่องทางที่ผมลงไว้ให้ได้เลยนะครับสำหรับเรานี้ผมเปิดราคาที่ สองพันห้าร้อย เดี๋ยวเรามาดูตัวงานกันเลยสำหรับเมื่อวานเนี่ยที่ผมเป่าคลิปเพลงรักจงรอของกุ้งสุธิราชวงศ์เทวันลงไปนะครับเป่าสดเฉพาะตัวเพลงเลยนะครับก็จะเป็นเหล่านี้เลยนะครับแต่ว่ามันค่ำเราไม่ได้เห็นลวดลายของตัวขลุ่ยนะครับ วันนี้ก็จะนำลวดลายของขลุ่ยเหล่านี้มาให้ทุกท่านได้รับชมกันซึ่งเป็นประดู่ลายเสือลายเสือจริงๆเลยนะครับ นี่ เป็นลวดลายที่สวยงามจริงๆก็มีไม่บ่อยนะสำหรับลายแบบนี้นะครับ มีบางท่านถามว่าเป็นลวดลายไม้ธรรมชาติเลยไหมหรือทำทำลายขึ้นมาเป็นลายธรรมชาติเลยนะครับเป็นลายของเขาเลยนะครับ นี่สวยนะครับ ตัว เราขลุ่ยนี่เป็นขนาด ยี่สิบห้าจุดสี่ นะครับหรือหนึ่งนิ้วเรามาดูตัวปากเป่ากันนะครับสนิทมากนะครับ แทบจะเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะครับ ตัวนี้เป็นปากนกแก้ว รูบังคับเสียงเนี่ยของเราจะเป็นรูบังคับเสียงที่มีแถวแนวที่สวยงามนะครับอาจจะมีนิดหน่อยอย่างรูเนี้ยจะเห็นว่ามานิดหน่อยเป็นงาน handmade แต่ก็ไม่ได้ ไม่ได้ น่าเกลียดมากเรามาดูการเก็บขอบรูนะฮะ เป็นการเก็บขอบรูที่ที่ค่อนข้างละเอียดนะครับ นี่ ประดู่ลายเสือ ประดู่หอมประดู่กำยานนะครับประดู่ลายนะครับเป็นเป็นประดู่ชนิดเดียวกันนะครับมีชื่อเรียก หลายชื่อนะครับซึ่งประดู่ลายเนี่ยก็จะมีอยู่ในพุทธประวัติมีเรื่องเล่าในพุทธประวัตินะครับใบไม้ในกำมือด้วยนะครับ เดี๋ยว สำหรับเรานี้นะ ก็ออกตัวไว้ก่อนว่า ตัวคุณสมบัติของเขาเนี่ยในการที่เราจะขึ้นเสียงสูงในรอบที่สองนะครับ ตัวนี้จะขึ้นเสียงสูงในรอบที่สองได้เต็มที่แค่ซอนแต่ก็สามารถขึ้นลาทีโดไปได้โดยการใช้การปิดสองนิ้วล่างเนี่ยนะครับเป็นการทำให้มันขึ้นได้นะครับจริงๆก็ จะระบุขึ้นเต็มที่แค่ซอนแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าขึ้นได้แค่ซอนเนี่ยมันจะเป่าเพลงได้ ได้ประมาณไหนนะฮะเดี๋ยวมาฟังเสียง รีวิวอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับ เหล่านี้ผมผมลงระบุเมื่อวานเป็นขลุ่ยเสียงแหบนะเป็นแหบเสน่ห์เดี๋ยวเรามาฟังกัน ดูนะครับ เสียงสูงนะครับ เต็มที่เนี่ยขอให้ให้ขึ้นแค่นี้นะฮะแค่นี้แต่ถ้าสูงกว่านี้ได้ไหมนะครับ ให้ทุกท่านปิดตรงนี้นะแล้วมันจะชัดมันจะชัดถามว่าถ้าทำรีวิวแบบ แบบผ่านๆเนี่ย มันขึ้นได้ไหมเดี๋ยวผมผมทำให้ดูนะ เนี่ยมันก็ขึ้นได้ถ้าผมทำรีวิวอย่างนี้นะครับแต่ว่ามันจะดูไม่ค่อยจริงใจสักเท่าไหร่นะต้องบอกเลยนะ ขึ้นได้ลงได้ด้วยแต่ถ้าเราเป่าตรงๆเนี่ยมันไม่ได้ ตัวลาเนี่ยมันก็จะมีแผ่วๆนิดๆนะครับแต่ถ้าจะให้ชัดชัดเลยนะ เนี่ยมันจะชัด ชัดมากแต่ ถ้าเราจะไปบอกว่ามันขึ้นได้แล้วโดยการแบบทำให้มัน แล้วแล้วพอลูกค้าเอาไปเป่าแล้วขึ้นไม่ได้ มันจะเป็นเรื่องก็ต้องบอกอย่างนี้นะแต่ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยขึ้นได้นะ นี่ก็ประมาณนี้นี่ขึ้นได้นะครับ แล้วก็ทีนี้ โครมาติกพวกโครมาติกก็สบายสบาย ขึ้นได้ แล้วก็ เดี๋ยวเราลองระบายลมนะว่าขลุ่ยใช้ลมมากน้อย ประมาณไหน ระบายลมสบายๆนะครับก็เป็นขลุ่ยที่ลมอยู่ระดับกลาง นะครับ เดี๋ยวเราลองลองฟังเพลงนะเป่าเพลง เมื่อวานนี้ผมผมเป่าเพลง รักจงรอนะครับก็ นะครับก็ เสียงก็จะออกมาประมาณนี้ก็คือออกเป็นโทนขลุ่ยเสียงแหบแต่ว่าไม่ใช่ว่าเป็นขลุ่ยเสียงลมนะครับขลุ่ยเนี่ยมันจะมีเอกลักษณ์ของแต่ละเราเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับอยู่ที่การนำไปใช้อยู่ที่ความชอบแล้วก็รสนิยมส่วนลายไม้เนี่ยยืนยันครับว่าสวย <laughs> งานจริงนี่สวยมากนะท่านใดสนใจสะสมนะครับ ไอ้เรื่องเสียงสูงก็อย่างที่ผมบอกนะบางครั้งเนี่ยเราบอกลูกค้าไม่หมดเอาไปเป่าก็เป่าไม่ขึ้นแต่ถ้าผมเป่าขึ้นเนี่ยยังไงมันก็ต้องขึ้นนะครับอย่างเนี้ย เนี่ยผมเป่าขึ้นได้มันก็ต้องขึ้นผมไม่ได้ปิดนะ แต่อาจจะต้องทำความรู้จักทำความคุ้นเคยสักนิดหนึ่งนะครับ ท่านใดสนใจนะเหล่านี้นะครับ สวยงามผมยืนยันว่าสวยงามน่าสะสมนะครับ อยู่ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ มีถุงขลุ่ยแล้วก็ จัดส่งฟรีนะครับ จะมีคู่มือ ตารางโน้ตแล้วก็โน้ตเพลงเนี่ยเป็นคู่มือฝึกหัดเบื้องต้นนะครับ ไว้ให้ทุกท่านได้ได้ฝึกเป่ากันด้วยสำหรับท่านที่จะเอาไปสะสมก็ ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ จากผมหนึ่งขลุ่ยบรรเลงครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอ ลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ